แชร์เรื่องการดูแลสุขภาพสักหน่อย
แชร์เรื่องการดูแลสุขภาพ่นะคะก็ช่วงนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นกันว่าปันก็ไปเรียนจบ
ใช
มาแล้วเรียนจบ anti-aging แล้วแล้วก็จะรับปริญญาเดือนปลายเดือนนี้แล้ว
อ่า
ก็เลยเหมือนกับว่าเราก็รู้เรื่องนี้เยอะแล้วก็หลังๆมาก็หันมาเริ่มออกกำลังกายเยอะใน
มันเป็นปริญญา
หลาย ๆปีปริญญาโทค่ะแล้วก็หลายปีประมาณสัก5-6 ปีที่ผ่านมาก็เริ่มหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นออกกำลังกาย
ในฐานะ
ดูเรื่องสุขภาพอะไรมากขึ้นก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่วูดดี้แล้วก็ได้มาเป็นพิธีกร ร่วมใน ช่องของพี่วูดดี้แล้วก็ได้มาเป็นพิธีกรที่รายการวันนี้
เอออย่างวันนี้เราเอาอะไรมาแชร์ให้กับ
วันนี้เดี๋ยวตอนนี้จะมีเวทีที่เป็นสาวๆมานั่งคุยกันแบ่งปันเรื่องการดูแลสุขภาพส่วนตัวว่าแต่ละคนเนี่ยทำกันยังไง
อ่า อืม
พอไปเรียน
อย่างปันปันเองก็ดูเหมือนก็ดูแลตัวเองเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้
เรียกว่าดูแลประมาณหนึ่งละกันก็คือมี balance ในชีวิตค่ะ
ใน วัยนี้ต้องดูแลยังไง
ในวัยนี้คือไม่ได้แบบว่าสุดโต่งแบบโอ้กิน clean นอนเร็วทุกวันอะไรหนูก็อะไรใช้ชีวิตของหนูปกติเลยค่ะ
มีอะไรต้องดูแลเป็นพิเศษไหมคะการกินการนอนการออกกำลังกาย
หนูว่ามันคือเรื่อง ความรู้สึกเรื่อง mindset มากกว่า คือทุกอย่างอันนี้มันเป็น fundamental ของชีวิตอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเบื้องหลังลึกๆข้างในเรามีความเครียด มีความกดดัน มีความอะไรเงี้ย มันจะส่งผลมาให้ ข้างนอกเราไม่ดี เพราะงั้นมันเริ่มจากข้างในมากกว่า
เออเห็นไปเรียน ย้อนถามแบบการตัดสินใจที่หนูไปเลือกเรียน
ค่ะ
อันนี้เห็นดาราไปเรียนเยอะมากเลยไทยจริง
part นี้
อ๋อเออหนูเรียนตั้งแต่ คือตอนนั้นที่เรียนจบแล้วก็มีโควิดเกิดขึ้นแล้วก็ว่างงานไม่ทำงาน
เออ
แล้วก็เลยเหมือนกับมาเริ่มอ่านหนังสือ แล้วก็ค้นพบตัวเองว่าเฮ้ยฉันชอบเรื่องนี้นี่หลายปีมากแล้วค่ะตั้งแต่โควิดตอนนู้นเนี่ยแล้วก็หนูเริ่มอ่านหนังสือนั่งฟังพอดแคสต์แล้วก็เริ่มไปลงเรียนคอร์สสั้นๆลงเรียนโมดูลนู่นนี่นั่น แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบ
เออ
ก็เลยไปเรียนป.โทเลย เรียนจบมาปีกว่า
อืมแต่ว่าเดี๋ยวจะเข้ารับปริญญา
ปลายเดือนนี้รับปริญญาแล้วค่ะ
<laughs>
คือเราจะเบรกแค่
เป็นมหาบัณฑิตแล้วค่ะ
ปอโทหรือจะอาจจะต่ออีกหรือยังไง
จะต่อเอกเลยไหม
โทรก่อนเอกไม่ไหวแบบหนึ่งแบบหนึ่งค่ะ
ต่อเลย
ตอนนี้ขอแบบใช้ชีวิต
อืม
จอยๆก่อน
มันความตั้งใจของเราอยากจะทำผลิตภัณฑ์หรืออะไรออกมาแบบว่าให้แฟนๆได้ติดตามไหม
คือตอนที่ไปเรียนอ่ะไม่ได้คิดเลยค่ะ ว่าจะทำผลิตภัณฑ์หรือว่าจะมาออกสินค้าอะไรแต่ว่า พอทำจบออกมาตอนนี้ก็คิดว่าอ่ะไม่แน่ เราก็มีคนมาชวนเยอะแล้วเราก็มีอะไรอยู่ในหัวค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวปีหน้าอาจจะทำอะไรออกมาที่เราใช้เองแล้วก็ทำเองไม่ได้ไปหุ้นกับใคร
อืมพอได้เรียนแล้วมันรู้สึกการใช้ชีวิตมันยากง่ายขึ้นยังไงบ้างกับการเอาความรู้ของเรามาปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช้คำว่ารู้เยอะก็เครียดเยอะ
เออ
แรก ๆที่เรียนนะคะทุกคนในห้องคือแบบไม่กล้ากินอะไรแล้วกินอะไรก็แย่ไปหมด
เออ
แต่หลังๆมาพอเรารู้เราก็แค่ balance ให้ถูก
เออ
กินที่อยากกินนอนเมื่อไหร่ก็นอน สมัยก่อนหนูจะมีความเครียดว่าหนูเป็นคนนอนไม่หลับหนูเป็นคนนอนไม่ดีอ่ะแล้วหนูก็จะเครียดว่าอุ้ยทำไมจะนอนแล้วนอนไม่หลับนอนน้อยจังเลยวันนี้โน่นนี่นั่นแต่ทุกวันนี้ถ้าสมมติหนูนอนแล้วหนูนอนไม่ดีหนูก็แค่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวง่วงก็ค่อย nap คืนนี้ก็นอนใหม่ อะไรอย่างเงี้ยมันคือมันเป็นการเดินสายกลางแบบ
อืม
ปล่อยจอยมากขึ้น
แต่เราก็ไม่ได้เลือกกินอาหาร เหมือนคนอื่นในบางคนก็มีเขาเรียกถึงขั้นแบบจิตอ่ะนิดนึงว่าเฮ้ยอันนี้กินไม่ได้อันนี้ต้องเกี่ยว
คลีนจัดเหรอพี่ไปกินข้าวดูแล้วพี่จะรู้ค่ะหนูก็
เออ <laughs>
อีสทุกอย่างแบบ enjoy ค่ะ
เออเราก็ไม่ได้ข้างเหนือขนาดที่แบบเลือกกินอาหารนี้ต้องแบบมาจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยแม่กินหมดแต่ว่าเลือกหมายถึงว่าเลือกในแบบที่เราชอบคือถ้าทอดมันๆหนูก็จะไม่ค่อยแตะน้ำหวานอะไรเงี้ยหนูไม่ค่อยแตะอยู่แล้วเป็นส่วนตัวที่ไม่ได้ชอบแต่ถ้าเรื่องแบบของหวานพิซซ่าเฟรนช์ฟรายก็มันก็อร่อยก็ดีต่อใจเนาะ
อ่า อย่างเรื่องการดูแลตัวเองเนี่ยการออกกำลังกายอย่างเงี้ยกันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกกำลังกายหนักเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อการออกกำลังกายหนูชอบอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็คือออกเพราะว่าเรา enjoy ด้วยไม่ได้ออกเพื่อการลดน้ำหนัก ออกเพราะว่าเราชอบแล้วก็รู้ว่ามันดีต่อสุขภาพแล้วก็พอออกไปสักพักมันติดแล้วมันแบบเรียกว่าอะไรอะ
อืม
ออกก็มันมีความสุขอะฮอร์โมนความสุขมันหลั่งอะแล้วเราก็จะ
เออ
happy เราจะมีแรงขึ้นบางคนออกแล้วยิ่งเหนื่อยเดี๋ยวยิ่งออกแล้วหนูยิ่งมีแรง
อืม อืม
แปลกไหม
อืม จะออกจริงออกกำลังกายเยอะความสวยมันต้องมา
เออ
สวยยังอะ
แฟนเอ้ย
โอ้สวยแล้วสิ
เขาเรียกแฟนแฟนหรืออะไรนะแฟนหรือ
สวยยังอะ
เพื่อนสนิท
เออ
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้สถานะ
มีคุยแต่แบบก็มีคุยค่ะ
เออคนเดิมไหมที่แบบว่าเราเคยพูด
ใช่ คนเดิมค่ะ
อุ๊ย ยังเรียกแฟนได้อยู่ไหมตอนนี้เรียกเป็นแฟนเลยไหม
ไม่ก็คือคุยกันคบกัน
อืม
ประมาณนั้น
เดือน
ไม่นานมากค่ะใช่
เป็นไงบ้าง
ประมาณปีนี้
เขาเรียกอะไรนะจากประสบการณ์ต่างๆที่เราผ่านมามันทำให้เราแบบวิเคราะห์คนที่เข้ามาเขาเรียกนะมาใกล้ชิดเรามากขึ้นแค่ไหนอะ
เรียกว่าสแกนมากขึ้นแล้วกันเรียกว่ารู้ว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็ไม่ชอบอะไรเยอะขึ้นแต่ก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างหรอกหมายถึงว่าผู้หญิงอะเนาะเราก็จะใช้หัวใจนำพา
อืม อ่า
รู้ว่าไม่ดีแต่เราก็ยังอยู่
เออ
มันก็เป็นเรื่องปกติของทุกท่าน <laughs> ทุกคนตรงนี้คงเข้าใจคงไม่ใช่แค่หนูคนเดียวใช่ไหม
เออเพื่อน
รู้ว่าอาหารที่ไม่อร่อยอะแต่เรากินไหมเราก็กินอาหารที่
เออ เออ กิน
เออ
ไม่ดีต่อสุขภาพเรากินไหม
เออ
เราก็กิน
เออ
มันก็ เหมือนกันในเรื่องความรักค่ะ
เออ
เพื่อนมีแบบเตือนๆหรือว่าคอยดูให้ไหม
เออ
ไม่โอเค
ฟังไหม
เราฟังไว้ฟังดีกว่า
เราฟังเพื่อนกันไหม
ไม่
เวลาเพื่อนบอกว่าหยุดนะหยุดนะหยุดนะ
ไม่ทำ
เพื่อนก็ เป็นหมากันทุกคน
ไม่ทำ
เราก็ฟังตัวเองอยู่ดีค่ะ
เออ แสดงว่าตอนนี้เวลาเพื่อนมาแนะนำอะไรเราก็ไม่ฟังแล้ว
เราก็ฟังแล้วเราก็อ๋อ
ไม่เราฟังนะอ๋อ นะ
โอเค
ซึ่งปัจจุบันเพื่อนก็ไม่มาแนะนำแล้ว
ก็มาหมาหมาใส่บ้างแต่เราก็
<laughs>
ไม่เป็นไร
แสดงว่าเราเป็นคนที่ใช้ความคิดตัวเองในการนำพาชีวิตทุกครั้ง
หนูเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกนำพาในการใช้ชีวิตทุกอย่างเลยในการไม่ต้องใช้แค่ความรักก็ตาม
เออ ใช้หัวใจเหรอใช้หัวใจเออ
เรื่องงานด้วยเรื่องอะไรหนูเป็นคนที่ค่อนข้าง emotional แบบใช้หัวใจอะ
อืม
มากๆเลยอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ
เออ
มันก็เริ่มเป็นคนปล่อยจอยประมาณนึง
เพื่อนเป็นขอโทษนะเพื่อนเป็นหมาบ่อยไหมพี่ปัน
อาหาร
เลือเลยหลายเรื่อง
หลังๆเพื่อนก็ไม่คุยด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยทักไปแบบทักไปนะมึงเพื่อนก็แบบ
แล้วแต่มึง
ไม่ต้องพูด
จริงเหรออย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องพูดแล้วรู้แล้ว
เออแต่ว่าเวลามีปัญหาเราปรึกษาเพื่อนไหม
ฉับเพื่อนก็หูชากันไปพูดกันไปพูดวนกันไป
เออจริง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 ไหมคะในสิ่งที่เราปรึกษาเนี่ยส่วนมากจริงๆเราไม่ได้ต้องการความเห็นที่ต่างแต่เราต้องการแรง
เออ
support มากกว่า
ให้เห็นด้วยกับเรา
ใช่ผู้ชายฟังไว้นะคะเวลาผู้หญิงพูดอะไรไม่ต้องไปแก้ปัญหาให้เขาเขา
เออ
เออ
แค่อยากมีคนฟังอยากมีคน support ฟังไว้นะคะ
เออ บอกให้รู้ไว้
เป็นมีมอีกแล้ว
บอกเป็นใน
ปล่อยให้รู้
บอกเป็นใน
อย่างคนคุยคนนี้เขาน่ารักยังไง
เออ
น่ารักน่ารักก็หมายถึงว่าก็ชิลๆไม่ได้แบบว่ามาบงการยุ่งอะไรกับชีวิตเรามากอะไรเงี้ยเราจะทำอะไรไปไหนก็
เออ เออ
มี space ค่อนข้างเยอะ
แล้วเขาเราก็ทำให้เพื่อนเราเป็นหมาไหมคนนี้
หมา
จริงเหรอ
หมาหมดเลยค่ะ
จริงเหรอ
แม่หนูก็รอเล่นหนูก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โต
เออ
ใช่ก็อยู่กันได้
แล้วจะเรียกแฟนได้เมื่อไหร่หรือว่าเรียกแล้ว
เมื่อที่หนูเมื่อหนู
ลงภาพ
ลงภาพหรือลง story เรื่องนั้นหนูยังไม่ลง
แต่เราบอกว่าตั้งแต่แต่งรอแต่งงาน
แป๊บเดียวเลยถ้าได้ก็
ชอบอ่ะ
ประกาศลงงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วกัน
เออ
ตอนนี้ยังไปก่อนตอนนี้ปล่อยจอยไปก่อนทำงานออกกำลังกายไปก่อนค่ะ
แต่ก็เก็บไข่เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วใช่ปะ
อ๋อใช่ค่ะเก็บไปก่อนเพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น
เก็บไว้ได้2 ปีตอนนี้มันผ่านมานานแค่ไหนแล้ว
โอ้ยแม่เพิ่งเก็บไป 2-3 เดือนที่แล้วเองใช่ค่ะพุงยังไม่ยุบเลย
เออ แสดงเราก็กังวลว่าอาจจะมีลูกในตอนที่อายุเยอะ
คงไม่ได้เร็วๆนี้ค่ะคงอีกสักพักใหญ่ๆเลยเพราะว่าตอนนี้หนูก็เอาตัวเองไม่ค่อยรอดเลย
เออ
หนูไม่น่าจะเลี้ยงใครได้เลยค่ะ
ความตั้งใจตอนนี้พี่ปันวางแผนอนาคตของเรายังไง
ตอนนี้หนูอายุ28ใช่ไหม ถ้ามองว่าจริงๆหนูเป็นคนอยากมีลูกหนูเป็นคนอยากมีครอบครัวอยู่แล้วเพราะว่าพื้นฐานหนูเป็นคนที่มีครอบครัวที่ดีแล้วหนูก็พูดกับคนรอบๆตัวตลอดเลยว่าหนูอยากมีลูกเพราะว่าถ้าวันหนึ่งหนูมีลูกแล้วหนูอยากให้ลูกหนูอะมีความสัมพันธ์กับ คุณพ่อเหมือนที่หนูมีกับคุณพ่อของหนูนึกออกไหมเพราะครอบครัวหนูพื้นฐานดีมากหนูก็เลยอยากส่งต่อ ความอุดมศิลป์ไปให้ลูกเลย ซึ่งแต่มันก็ยังไม่เร็วๆนี้ก็คงอีกสัก5
เออ
ปีอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเลยค่ะ
ก็รอดู
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ อย่าเขียนข่าวแกล้งหนูนะหัวข่าวอ่ะ
<laughs>
หนูพูดเล่นนะ
อ่ะบอกเลย